อย่า เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผม WangZiJao ในเกม Horizon Adventure นะครับผมอ่าวันนี้เนี่ยก็เจอกันใน อี พี ที่น่าจะห้าแล้วนะครับผมนี่เรามาเล่นเอ่อภารกิจหลักกันเลยนะครับผมตอนนี้เราเจอเท้านะครับเราจะไปตามหาชิ้นส่วนเนี่ยให้ครบนะครับผมอ่าเราไปกันเลย เย้เด้อเราก็เข้ามากันแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็ เปลี่ยนมุมมองใหม่นะครับบุ้ยเจ๋งดีนะ แต่สุดท้ายก็เหมือนเดิม
I was asking for it.
จ้ะ อ่า ฮิวเลือดเอ้ยกล่อง ปึ๊บปึ๊บพันหกพันแปดสองพันห้าอืม อิ่มแป นะครับแล้วก็มาข้างล่างนี้ นี่ตัวอะไรอะหมาเหรอ
Gotcha!
ไอตัวที่เราสู้ตั้งโอ้ยโอ้ยโอ้ย แย่แย่เอาเลยโอ้
Burn, baby, burn!
โอ้ โอ้ มันยิงอะไรกันเสกรถออกมา ยิงมัน เอา
Now we're cooking!
ชึบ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  อ๋อ
Ah, did that hurt?
อืม
That glowing spot is a great place for my arrow.
สวย เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมเก็บไปเจ้านี่มาก่อนอ่าแล้ว ก็รองเท้าบูทเอ้ยเอา
Let's see if I can beat my high jump personal best.
โล่ดีกว่า โล่ดีกว่ารองเท้านะครับ ไปกันต่อครับ ตรงนี้ให้เราทำลายอะไรหรือเปล่าทำไมมีกองไฟ ไม่น่ามีนะครับ อุ้ยธนูน้ำแข็งโอ้นี่ไงที่นี่นะครับ แล้วเราจะทำลายยังไงมันไกลมากเลยนะนั่นน่ะ ไปกันต่อนะครับเราไม่ต้องไปก็ได้นะครับตรงนู้น ขึ้นไปฝั่งนี้ ชึบเก็บเลือดกัน
Straighten that mask.
โว้วไอ้นี่ก็คือตัวโจรนะครับที่เราต้องไปจัดการมันนะครับ
You haven't been standing in the shade, have you? No, sir, not me. You think I put up with that ugly red-faced bossy loudmouth for you to stand in the shade? He's behind me, isn't he?
อ่าแล้วก็มาดูของกันดีกว่า
I'll stash this away somewhere safer.
ของที่เราได้นะครับก็จะมีอุ้ยนี่มาใหม่นะครับสำหรับ ไม่ใช่ตัวของเรานะครับโอ้แต่ของเราก็มีอันหนึ่งนะฮะธนูน้ำแข็ง
That's the good stuff.
อ่ะ
As they headed back home, the gang spotted the unmistakable towering shape of a Tallneck.
โอ้ยเสียดายเสียดาย
I don't really remember whether they tried to reach its flat head or
โอ้ยมัน มีให้เราเลือกนะครับไปเจ้าตัวนี้กับ
made a beeline for Mother's heart, so I'll let you decide.
ไผ่นะครับเรา ไปทางนี้ดีกว่า เพราะว่าผมอยากเจอตัวนั้น เอาล่ะไป เพราะว่าผมเบื่อป่าในป่าในเขามากๆครับ
Whoa!
อ๋อนี่คือต้องระวังอ๋อ ก็ไม่บอก ชึบ เอออาล่วงล่วงล่วง
Uh, okay then.
ชึบชึบชึบ อุ้ยไม่มีอะไรให้ทำลายเลยนะครับ มีแต่โจร
Once we defeat the forces of Shadery, we'll have sunshine all the time.
เดี๋ยวผมลองอันนี้ดูดีกว่า อู้มัน อู้มันโยนลงไป
Being in a cult all day long.
เออ โยนไป
Come join us and sing along.
อ่า ง่ายกว่าเยอะ
Hey! Someone's sneaking around!
โอ้ยมันไม่ได้ล่วงไป
Ah!
เออ
Wait! Ah, who wants to arm wrestle?
อ่า
Nobody? That's what I thought.
ไปกันต่อนะครับ ชึบชึบชึบผมต้องไปบนนู้นนะครับ ว้าวดูสิมันเริ่มเปลี่ยนแปลงหน่อยนะครับแต่ก็ยังคล้ายๆพ็อปเดิมนะครับ เหมือนช่วงแรกเลยใช่ไหมเจอตัวนี้เราก็ต้องใส่สลิงลงไปว้า
Perfect dismount.
ว้า อืมไอตัวเนี้ยตัวปัญหาโอ้ยอุ้ยอุ้ย ไปครับ ชึบชึบชึบ ผมต้องไปต่อนะครับตอนนี้เนี่ยคือมันไม่มีอะไรให้เราวิ่งก็ว้า อือ อ่า เริ่มละเริ่มละเริ่มยากละ ชึบชึบชึบอ่า เฮ้ยอืม
Shade hugger! Destroy them!
Ha-ha, nice shot, me.
อืม ชอบปลาดีนักนี่นี่นี่ นี่เข้ากองไฟไปเลย โอ้ไกลมาก มันเดินวนใช่ไหมหรือมันมีตัวใหม่อืม ผมเห็นมันเดินผ่านเราไปหลายรอบแล้วนะ
Once we get rid of all the shade, things are gonna be great.
พูดอะไรพูดอะไร
Or
หืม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 
so I've been led to believe.
ไป ไปฮะไปฮะดวนดวนดวน เราห้ามกระโดดขึ้นไปบนตัวมันนะครับผู้ชุบ หรือว่าต้องโดดเหมือนเดิม โดดเหมือนเดิมนะครับ อ๋อ ได้อีกแล้วครับบิวต่อไป
With machines.
เอาละครับเรากลับมาในนี่นะครับเดี๋ยวผมมาอัปเกรดสิ่งของก่อนเอาอะไรดีนะ เอาระเบิดแล้วกัน กับไฟไป อัพไปก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่รู้จะต้อง อัพอะไรแล้ว
Did you hear the food hall is open?
Smells amazing.
Money, money, money!
ว้าว เอาละครับมาต่อนะครับเราก็มาตรงนี้นะครับ อ่าส่วนข้างล่างนี้เราก็มา สร้างบิวก่อน
Back to its former glory.
บิวเมือง อะไรสักอย่างแบบว่าไผ่ๆดูแบบ ไผ่ๆนะครับแบบซามูไรซามูไร โอ้มาข้างล่างนะครับ ผมจะล่อล่อมันมาชอบ
Hey!
อุ้มเพื่อนมันไป โยนลงไป ไม่อุ้มไป เฮ้อ เฮ้อ
Stop it, you brute!
เฮ้อ ว้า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 ไม่ได้แล้ว สวยเม็ดเดียวพอ level up เลยทุกคน ชุบ หมดแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วไป โอ้ยนึกว่าจะโหลดแบบ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อธนวนเราให้ระวังนะครับ ชุบไป
<laughs> That was me.
ชุบ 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 อุ้ย เกมไวครับเกมไว อันนี้เราเบิดปลาไปนู่นนะครับ ปึ๊บอ่า เกมไว ไปกันก่อน อุ้ยโล่เอามาเอามามา โล่สะท้อนกลับนะครับโอ้ยอันนี้ต้องระวังมัน อันนี้มีอะไรเอ่ยทำไมมีแสง ไปได้ไหมไม่ได้นะครับ เอาละครับต่อไปตรงนี้ก็เป็นมาใส่ตู่อะไรดุกดิกดุกดิกเนี่ยฮะ เราได้มาสามร้อยบาทนะครับในตรงนี้ เราก็ไปกันต่อนะครับเอิ่มโอ้ยอุ้ยตรงนี้มีอะไร แสงอะไรเอ่ยโอ้หญ้าเต็มเลยเผาต้นไม้ได้ไหมเนี่ย
Uh, turns out fire spreads.
ไป อ๋อตรงนี้เป็นมาได้แค่กล่อง ชึบชึบชึบโอ้ธนูสายฟ้าที่มาใหม่ ไหนลองดูสิ ว้าว ไปฮะเราไปตามแมปมาดีกว่า ชึบชึบชึบ ชึบชึบ ลงไปปุ๊บ ไหนลองสายฟ้าใหม่นะครับ มาโอ้ยยังไม่โดนยังไม่โดน เอ๊ะเดินมาสิ อ่าไม่โดนฮะ ปึ๊บโอ้โห หางดิ้นอ่ะ
Target right there on the shiny spot. Huh.
โอ้ย คือไกลมาก ยิงมาสิ สวยนี่สะท้อนกลับนี่เป็นไงล่ะ ปึ๊บสะท้อนกลับ ยิงมา นี่ไงสะท้อนกลับเต็มพิกัด พุชชู
Oh, yeah.
ธนูไหมว้า
That glowing spot is a great...
ว้าวว้าวว้าว ว้า
Gotcha! Ooh, look at that! Goodbye.
สวย มา สวย อันนี้อะไร
Almost out!
ระเบิดดูด สวย อุ้ยสายฟ้า เอาโล่ดี กว่า
Defense is the best offense.
ผมต้องไปเก็บเลือดมันก่อน
A little health boost.
ชึบ เก็บเลือด อ่ะ ครบละไปกันต่อ ตรงนี้นี่เหมือนจะมีต้นไผ่อุ้ยบนนี่มีอะไรไม่มีนะครับ หล่อนไปเอง ผมไปย้อนดูคลิปตัวเองเก่าๆนะครับ คือผมพลาดอะไรไปเยอะมากเลย
Oh,
ใช่ไหม
old world rest.
ทุกคนก็เห็นใช่ไหมครับ แบบมันเป็นกล่องอ่ะ
I wonder what it was.
โอ้ยโอ้ยพันห้าเอง ไม่น่าเลย ไป ชุบ ชุบ อย่า ไปกันต่อครับ ว้าวทุกคนเชื่อผมไม่ได้เลย เปิดรัวๆเลย
This looks awesome!
ว้าวของใหม่เป็นตัวไม่ใช่ตัวผมนะฮะ
Packing some power now.
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ่าโอ้ เหมือนกับดับสายฟ้านะ ครับ
Where should I stick the second anchor point?
ว้าวเอาละไปกันต่อ ตืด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  มันเป็นกับดักสายฟ้าไว้กันในพวกที่แบบพุ่งชนมาหาเรานะครับ ชึบ ไปอุ้ยไม่โดน อ่ะไม่ สวย
Never gets old.
ไปกัน ตรงนี้จะมีกล่องไหมเอ่ย โอ้ไม่ใช่ในนั้นอันนั้นน่าจะไปแล้วนะครับส่วนตรงนี้น่าเป็นกล่อง
I'll just build this back up.
ปึ๊บอ่ะโอเคร้อยเก้าสิบบาท ตังมีหกพันนะครับ อ่าข้างล่างนี้มีอะไรเอ่ย อ๋อ อืม ปักเลย
Nothing but shade for you.
ชุบ อืมสวย มีอะไรเปล่า ไม่มีนะครับ
Remove the part.
สวย
Run, run, run! Last point to set.
ปัก ระเบิดไป
Careful now!
นี่ไง โดนรัวๆไปสิ
Kind of feels like a trap.
นี่ไงโดนสายฟ้าอุ้ยโดนคืนอีก
Boom!
บูม
All right, one anchor point down.
มันระเบิดธรรมดามะผมต้องเก็บไอ้นี่กัน เออโอ้โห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 ตัวนี้ตัวนี้ไม่ไหว ผู้ชูเกือบเกือบ
Deadly shot.
ว้าวว้าวว้าว
Trap set.
ว้าว เอายังยังโดนอยู่ ผมปากกัน
Back in the fight.
อันนั้นเลือดใช่ไหมโอ้สวย
Let's take it steady. Halfway there.
มาสิ โอ้ชุบ
A corrupted machine.
เอ่อมันเหลือแค่ ด้านหลังนะครับ
Ah, did that hurt?
ปัก เดินมาสิ สวยเราก็โดนด้วยนะครับ อ่ะ
Let's hope that pile has one of the machine parts we need.
ไป ว้าวเราได้มาลื้อของกันนะครับ
Whoa! <laughs> Whee! Nope, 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 nope. <gasps> Yes!
ได้เป็นอะไรเนี่ย
This part looked. I wonder what happened to the salt.
ไป อ๋อเราก็ได้เป็นน่าจะเป็นชิ้นส่วนหัวนะครับไป ตอนนี้นะครับผมก็มีครบ
His words.
ยี่สิบ บิวแล้วแต่ก่อนอื่นเราต้องมาอัปเกรดนะครับบู
Like any good villain, he'd
เอ็กซ์ พี Boost อืม ต้นไม้สูงกว่าเดิมนะครับไม่เอานะครับเรา เอ็กซ์ พี Boost ก่อน
Oh, yeah.
ตังก็เกี่ยงอุ้ยสายฟ้าดี ไปเกมไว้นะฮะ เอ่อเหมือนที่ร้านค้ามีเสื้อใหม่ขายนะครับเดี๋ยวเราไป
You need to wear
ลองดูกันดีกว่า เสื้อใหม่อ๋อเสื้อนินจาอู้เป็นเชฟดีกว่านะครับ อ่ะไป เอาละครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมเดินมาหน้าภารกิจ แดงแล้วนะ ครับเดี๋ยวผมจะทำภารกิจแดงนี้หนึ่งอันนะครับผมแล้วก็เราต้องจากกันไปแล้วนะครับอ่ะ
Too bad we can't get
เอาละครับเราก็เข้ามาแล้วนะครับในที่นี้อ่าบนนี้มีอะไรไม่มีนะฮะเราไปกันดีกว่า ตอนนี้เรากลายเป็นเชฟแล้วนะครับผม โอ้โหโว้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  ดูท่าจะไม่ยากหรือเปล่า
Oh, yes! What'll hit the mark? Ha-ha! Nice shot, me!
ตีระยะเผาขนไงล่ะ มา ยิงบอส มา มา มา
Struck by lightning.
มา เจอโล่หน่อยเป็นไงล่ะ อ่ะ ยืนยิงกันไปเลย เออ อ่ะ เออ เป็นไง อ่ะ โอ้โห ตัวนี้คือแบบง่ายมากครับทุกคน อะไรครับเนี่ย แล้วก็เก็บครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบิวนี้ อ่าครับก็มันก็จบเร็วเกินไปนะครับใน ไอ้เจ้าด่านเมื่อกี้ฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมตอนนี้เนี่ยเรามาเดินเล่นกันดีกว่านะฮะแก้ขัด
Money!
มันเหมือนมีภารกิจผมสำเร็จนะ
My grandfather still talks about the party.
โอ้เอาภารกิจใหม่ ให้ทำอะไรเนี่ยอืมอ๋อโอ้เปิดคอนเสิร์ตกับหอดูดาวอืม เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าโอ้ตอนนี้ผมมียี่สิบบิวนะเหมือนสร้างนี้ได้แล้วปะ ยังนะครับอ่าอันนี้สามสิบ อ่าอันนี้ป้ายจราจรมาใหม่นะครับ อืม
Only one area left to be built.
ถ้างั้นก็สร้างเจ้านี่ให้แล้วกัน
Always leave a place better than you found it.
เหมือนผมต้องสร้างเจ้านี่ให้นะครับ คอนเสิร์ตป้าดพันหนึ่งผมยังไม่มีโอ้เอานี่ก่อนแล้วกัน หอดูดาว
Love the food hall, but
ส่วนพื้นก็เปลี่ยนเป็นสีนี้นะครับอ่ะ แล้วก็ร้านค้าผมตอนนี้ก็ทำตังค์ได้เยอะนะครับเรามาเปลี่ยนดีกว่าโอ้
Easier than
เดี๋ยวถ้างั้น
Once I've saved enough studs, my
หน้า ร้านเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นเจ้านี่ดีกว่าเอ่อโดนัท
Mother's heart is really starting to feel like home.
อ่า
Can't wait for our next adventure.
เอาละครับก็วันนี้เนี่ยเราก็ต้องจากกันไปก่อนนะครับผม เพราะว่าเราทำกิจกรรมครบเรียบร้อยนะครับ อี พี นี้ก็จะเร็วหน่อยนะครับผมประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนั่นแหละ ก็ดูกันเพลินๆไปนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับเออก็ก่อนจากไปอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ